ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ
ครับ
พ่อหยึงสวัสดี
าถูก
สวัสดีครับ
ค่ะ
นายทหารใหญ่ตัวนี่ครับคุณน่ะคือเสือลายตำไทยล่ะครับพ่อหยึงคือเท่แท้ล่ะ
โอ้ยมัน ฝนรินสีหนาวๆเนี่ยก็เลย <laughs> นุ่งเสื้อทหารนะ
โอ้ฝนลิ้น
แม่น
ฝนตกลิ้นเนาะ
แม่น
พุ่นอาว่ามันเจ้านายพุ่นตัวพุ่นต้องขยายให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนอาถูกทหารชั้นผู้ใหญ่ตัวนี้มาดเล่ากู้เนาะครับ เอฟ ซี เป็นแนวใดครับฝันจังไดก่ครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันเห็นผีตายโหง
แน่มาแต่ไสอีกผีตายโหงบาดนี่
เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็บ่บอกที่มาที่ไปนะเพิ่นว่ามาแต่ไกลแฮงเพิ่นว่า
มาแต่ไกลแฮง
แม่น
อืมครับผมจั่งใดครับบาด
เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นมาหลายเด้มาประชุมกันอยู่นี่ใต้ตาราง
ซุมกันอยู่ใต้ตาราง
ใต้ตารางเรือนนี่ล่ะ
โอ้ย
ประชุมอยู่นี่ทั้งนี้อันนั้นบ่หยังก็นอนอยู่ถึงเรือนนะ
ครับผม
เพิ่นมาประชุมกันแซวจักว่าผีหยังต่อผีหยังล่ะมาเต็มตารางเรือนจัก
อืม
ผีโป่งผีเป้าจักว่าผีเปรตผีหยังล่ะมาหมดซุผีนะ
โอ้
มาประชุมกันเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่ล่ะคือว่า
ครับ
มาประชุมกันสิหาเลขหาเบอร์มาให้ดีๆเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่า
อืม
เลยมาประชุมกันอยู่บ้านพ่อหยึงเพิ่นว่า
พอหยังหูยินเว้านำกันนั่นบ่ครับในความฝันน่ะ
มาเว้านำกัน
แต่ผีประชุมกันนี่บ่ได้มาประชุมนี่เป็นเกือบปีเลยเดะครับพ่อหยัง
โอ้ยเกือบปีนี่แหละเพิ่นพวกมาประชุมกันนี่ล่ะ
อืมปรึกษาหารือกันเนาะ
แม่นจักผีอาจปอบจักผีหยังต่อผีหยังนะ
ผีปอบผีกระสือผีกระหังผีต่างๆล่ะ
แม่น มามาเพิ่นสิครบรอบเพิ่นมาประชุมกัน
โอ้ครับๆๆโอ้ยคือเหี้ยน
อืมมันใกล้สิสิ้นใกล้สิสิ้นแล้วนะใกล้สิออกพรรษมพรรษาแล้วเพิ่นว่า
โอ้ครับ
ก็เลยมาประชุมกัน
อือ
มาบ้านพ่อหยึงนี่ล่ะเพิ่นว่า
ฮ้วย
อืมมาชวนกันมานะ
ครับ
ชวนกันมาให้โชคให้ลาภนำนี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ยสมชื่อเป็นคุณพ่อหัวหน้าผีตัวนี้อาจารย์ใหญ่ตัวนี้พู้นน่ะคือเบิดซุอย่างล่ะคนเท่คนหล่อนี่ครับใส่เสื้อทหารก็คืออีกไปแบบหนึ่งเท่หล่อไปอีกแบบหนึ่งเดะนี่จั่งใดอีกครับบัดนี้มาประชุมแนวใดล่ะครับ
อืม ประชุมกันสิบอกเลขพ่อหยึง
ครับ
อืมเพิ่นว่าสิให้เลขพ่อหยึงล่ะงวดนี้เพิ่นว่า
ผีตัวใดล่ะเป็นคนบอก
ผีตายโหง
โอ้ผีตายโหงป๊าดโธ่
แม่
ป๊าดคือเหี้ยนแท้บาดนี้
ผีตายโหงเพิ่นออกเว้าออกมาเลยเพิ่นว่าสิให้เลขพ่อหยึงให้ถือเลยงวดนี้เพิ่น
ให้ถูกเลยบ่ครับ
ให้ถือเลยบ่ให้ผิดพลาดเลยเพิ่นว่า
ตัวใดครับตัวใดตัวใดตัวใดครับ
ก็เก้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นบอก
เก้าหนึ่งหนึ่ง
แม่นเพิ่นประชุมกันตกลงกันแล้วนะ
โอ้ ตกลงแล้ว
ตกลงแล้วหมดทุกคน
บ้านเลขที่
ต่างฝ่ายต่างยกมือให้นะ
โอ้ยกมืออีก
ยกมือคือสสนั่นล่ะ
โอ
ยกมือ้ให้กันนะ
โอ้ว่าเลขตัวนี้แน่นอนบ่
อืม แน่นอนเด้อเพิ่นก็ถามกันนะ
โอ้
อ่าประชุมแบบนั้นล่ะ
ผีตัวหนึ่งแบบว่าให้ตัวนี้มา
อ่า
ผีตัวหนึ่งก็ว่าบ่แม่น
แม่น
ผีตัวหนึ่งมาก็ว่าตัวนี้แม่นก็เลยตกลงกัน
เออร่วมกันร่วมกลุ่มกันยกมือนะ
โอ้ โอ้ครับ
อืม
นี่ล่ะนี่ล่ะอู้สุดยอดเนาะครับเนาะ อนุมัติแล้ว
อนุมัติแล้ว
ว่าเก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อุ้ยหัวหน้าผีครับ เอฟ ซี คุณพ่อหยึงของเราของตัวเพิ่นบอกอยู่บ่ครับ
บ่
บ่บอกเนาะ
บ่บอกสองตัว
อืมแต่เลขของหลวงปู่สวงกับผีปู่เฒ่ามาหาก็ยังอยู่ชุดเก่าเนาะครับเนาะ
ชุดเก่าแต่ว่าให้ลดลงแน่เก้าสองเพิ่นว่าเก้าสามให้ลดเก้าสอง
ไผล่ะวะ โอ้ซื้อ
โอ้ยหยังล่ะว่า
โอ้พ่อหยึงนี่ว่าเอง
ว่าเอง
ครับผีปู่เฒ่ามาบอกเก้าสามให้พ่อหยึงลดแต้มลงเป็นเก้าสอง
แม่น
โอ้แนวนี้
แนวนั้น
เอาโค้งสุดท้ายเด้อครับ เอฟ ซี นี่มาตามให้ด่วนเนาะครับเนาะได้มาเก้าหนึ่งหนึ่งก็ต้องตัดเลนเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขวิ่งนี่ก็คือวิ่งศูนย์ตัวเก่า
วิ่งศูนย์ตัวเก่า
ครับโอ้สุดยอดเลยครับคุณพ่อหยึงของเฮาใส่เสื้อลายกูเลยจังไดอีกครับมีหยังอีกอยู่บ่ครับ
ก็เพิ่นประชุมกันเพิ่นก็ว่าเท่านั้นเนาะว่าอยากสิว่าจังไดก็
โอ้เท่านี้ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดเนาะครับเนาะ
ห้าเจ็ด
อ้าวครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวสิเพิ่มเติมเป็นบ้านเลขที่ครับมีหยังเพิ่มอีกบ่ครับคุณพ่อ
อืม ก็บ่มีหยังแล้วก็มีเท่านี้เราให้ขอให้ เอฟ สอง เอฟ ซี สุผู้สุคนให้ร่ำให้รวยซะงวด
อ้าวทุ่มเลยขอให้พ่อหยึง
อืม อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งครับเพิ่นว่าเพิ่นจับลอตเตอรี่ไปแล้ว
เอาไปสองใบเลย
สิบแปด สิบแปดล้านเนาะสองใบ
แม่นแม่น
อ่ะขอบคุณครับพ่อหยึงครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสัดี
บ
พ่อยังขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
รวยๆครับ
ค่ะ
ครับ
ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหยึงกับท่านผู้ชมผีผู้เฒ่ามาบอกนั่นคลิปแรกเก้าสามก็ซื้อลงแน่ค่ะท่านผู้ชมเก้าสองแล้วก็เลขหลวงปู่สวงมาบอกสี่แปดศูนย์วิ่งศูนย์แล้วก็คลิปที่สามนี่มาติดตามคุณพ่อหยึงผีตายโหงท่านผู้ชมผีตายโหงบอกเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมลาทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
กลับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ